นี่นะครับ วันนี้นี่ ออกมานอกสถานที่นะครับ มาหาซื้อนี่ออเดอร์นะครับ ซื้ออะไรรู้ไหมยางกันดุม นี่ยางกันดุมยางกันกระชากนะครับ ต้องมาซื้อร้านอื่นไปส่งให้ลูกค้าเรานะครับ เพราะตอนนี้ หมดนะครับ หมดพอดีไม่ โรงงานผลิตไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องมาซื้อออเดอร์ต้องออกก่อนนะครับ ขาดทุนยังไงก็ต้องยอมนะครับ เพราะลูกค้าสั่งมาแค่ยางกระดุม30 บาทครับมาซื้อ30กว่านะครับ นี่กำลังรอนะครับ กำลังรอนะครับ ตอนนี้ค้างอยู่ประมาณ10กว่าออเดอร์นะครับ เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สั่งมานะครับ ส่งให้แน่นอนนะครับ ต้องมาเอาร้านอื่นก่อนนะครับ ตอนนี้ต้องมาหาขี่วนหาซื้อนะครับ ร้านอื่นก็โอ้โห ราคา น่ารักทั้งนั้นเลย <laughs> นะครับ ใครสนใจนะครับยางกันดุมกดสั่งมาได้ครับ ตอนนี้เจ๊ฝ้ายกำลังยืนรอเขานับของว่ามีกี่อันนะครับ เหมาหมดเลยนะครับ ตอนนี้เหมาหมดเลยได้กี่อันไม่รู้นะครับเดี๋ยวรอดู